นัดที่สองครับ ดูเป้าครับ ยิงที่เดียวกัน ก็ยิงที่เดียวกัน เป้าเดียวกัน อันนี้คือนัดแรก ลงต่ำและออกขวานิดนึง นี่คือนัดแรก นัดที่สองกลางเป้าครับ นี่ครับสาย เข้าตรงนี้ครับ เข้ากลางเลย นี่ครับ เข้ากลางเลย ก็ถือว่าแม่นใช้ได้ครับ ปืนใหม่ ลูกดอก 40 เซน 4 มิล แบบไม่มีเงี้ยงครับ หัวธรรมดา ลูกธรรมดา นี่ก็ล่าพอได้กินตัวแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวไปดูปืนกัน ไปดูปืนกันอีกรอบครับ ครับ <coughs> ครับก็ เนี่ยเป้าที่ยิงไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือ ครั้งแรก นัดแรก จะ ออกขวาแล้วลงล่างนิดนึง ประมาณ เซนหนึ่งครับ ส่วนลูกที่สองนี่เข้ากลางเป้าเลย นี่นะครับ รอยกระดาษฉีก นี่ครับ เปิดออก3ส่วนเลย นี่ ส่วนปืนยิง อ๋อลืมบอก ผมใช้ยาง15 มิล ยาง15 มิลนะครับ ยิงเป็น roller เป็น roller ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่ ลูกดอกยาว40 เซน42 เซน นะครับดูตัวปืนกันที่ผม test เมื่อกี้ ทดสอบลูกดอกเมื่อกี้ เนี่ย ตัวที่เคยลงคลิปครั้งก่อนแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำสีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ จับเอาก้นหม้อมาทาให้แล้ว ดำเชียว ตัวมี safe แบบว่าที่ว่าผมจะทำแบบยกยิงนะครับแต่นี่มันขึ้นยางไม่ไหวครับแบบยกยิง แสบหน้าท้องหมด ก็มี safe นะครับ ตัวนี้นะครับ
หยังอิหยังอิหยัง ไม่ มันจะกี้
ก็ถือว่าแม่นใช้ได้ครับ
เอามันจะกี้
กลางเป้าเป๊ะเลย
เอามันไปเองไอ้บอกว่ามันจะไปดูแลมันก็บอกมันยังว่า
เลยมาทำแบบ
ไปซื้อแล้วก็
ตามจับใส่ด้ามไม้ทับไหลใส่ ตัวปืน ช่วงชักเท่าเดิม กับตัวแรกความยาวของรางก็เท่ากับตัวแรก ครับ เมื่อวานก็ได้ทำ roller ใส่ ทำ roller ใส่ พวกนี้หมด จากเมื่อก่อนเป็นปีกธรรมดา เลยมาทำ roller ใส่ ก็แม่นใช้ได้เลย กี้ก็ยิงอย่างเส้นเดียว คือเส้นที่อยู่กับ roller ก็ถือว่าแรงแต่ผมจะไป ตึงยางเขาอีก รู้สึกมันอ่อนไปหน่อย ยางมันจะละลาไปหน่อย ปลายไม้นะครับปลายปืนที่เห็นเป็นรอยนี้ ผมต่อนะ ต่อราง เพราะเวลายิงแล้วยางสำรอง มันจะเลย มันจะ ผ่านไปไม้ตรงนี้ลอดเข้ามาตรงนี้ กลัวมันตีสาย ก็เลยต่อราง
แต่ก็
ทีนี้ขี้เหร่เลย ขี้เหร่แล้วใจดีช่างมัน ยิงดีมาก
1,000 กว่า
อีกอันนึงก็อยู่ในบ้านนะอันที่ใช้มาก่อน roller ปีกจานดิสเบรก อันนี้เป็นเหล็กตรง ปีกตรง ใส่ยางได้เยอะเลย ถ้าคิดว่าไกลยังไกลเอาลูกดอกอยู่
มีเป็นปลายาอีปลา
1 2 3 4 5กับ roller
อีปลาลาเด้
5กับติดกับ roller นะถ้าใส่ได้หมด ผมว่าถีบคนกระเด็นแน่นอน ไม่มีแล้ว ไม่ได้ออกหมายก็เลย มา ซ้อมยิงเป้าดู ทดสอบความแม่นของปืนใหม่ดู ก็ถือว่าแม่นใช้ได้เลย นัดแรกอาจจะยังไม่ เล็งไม่ค่อยถูกจุด นะครับคลิปอาจจะสั่นหรือเปล่าไม่รู้ ต้องดูก่อน โอเคครับ เวลาตั้ง หลายนาทีแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ฝากผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ได้ไม่มากก็ได้สัก นิดๆก็ยังดี พื้น ของ roller พื้นของปีก ยึด roller จับก้นหม้อท้ายหมดแล้วผมว่า ไม่ไหว อยากจะ เงารอยเจียรอยเชื่อมก็เลยเอา ก้นหม้อมาท้ายเลย <laughs> ที่พูดว่าก้นหม้อไม่ใช่ก้นหม้อจริงนะครับ สีสเปรย์ครับพ่นออก6 นาทีครึ่งแล้วก็ ไว้ไปออกหมายจะทำคลิปให้ดูนะครับ ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ